สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววันธนาจาระ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านโคก ขอรายงานผลการดำเนินงานองค์กรองค์กรคุณธรรม สกรอำเภอบ้านโคก โดยได้ประกาศเจตนารมณ์ขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม ที่เทิดทูนสถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทำรงรักษาวิถีวัฒนธรรมที่ดีงามของไทย เป็นคุณธรรมนำพัฒนาสู่สังคมคุณธรรม คือ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา ผลสำเร็จของการดำเนินงาน ด้านบุคลากร บุคลากรไม่มีความขัดแย้งทะเลาะวิวาทในองค์กร สกรอำเภอบ้านโคกช่วยกันดำเนินงานโครงการกิจกรรม ให้บรรลุและมีผลงานเป็นเชิงประจักษ์ เช่น โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ผ่านการประเมินระดับเหรียญเงิน บุคลากรทุกคนเทิดทูนในสถาบันชาติ กิจกรรมคนดีสีแผ่นดินเข้าแถวเคารพธงชาติทุกวันจันทร์ มีจิตอาสาเข้าร่วมบำเพ็ญประโยชน์ และที่สำคัญ สกรอำเภอบ้านโคก เป็นศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โดยให้ความรู้เพิ่มทัศนคติในการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้เท่าทันของโลกแห่งการค้นหาเรียนรู้
ท่านสอนให้เราพอเพียง ภาคเพียรทำแต่ความดี ทรงสอนมาเจ็ดสิบปีไม่เคยเหนื่อย แต่แล้วข้อความจากฟ้า บอกว่าถึงเวลา ท่านจะต้องทรงพักผ่อนแล้ว ขอส่งให้เสียงเพลง
ด้านบริหารจัดการ สกรอำเภอบ้านโคก ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และเป็นต้นแบบของการใช้วัสดุธรรมชาติให้เกิดประโยชน์ ลดการใช้พลาสติก นำกับหมากกับไผ่มาผลิตเป็นจานถ้วย ภาชนะรักโลกจากวัสดุธรรมชาติ และบำรุงดินให้มีชีวิต ตลอดจนการอนุรักษ์วัฒนธรรม ผ้าทอมัดหมี่กี่ล้านช้าง ต่อยอดด้วยการทำแจกันโอ่งผ้ามัดหมี่กี่ล้านช้าง สาม ด้านสภาพแวดล้อม สกรอำเภอบ้านโคก ให้ความสำคัญในเรื่องของความสะอาด มีระเบียบ ธรรมชาติที่ร่มรื่น ดำเนินงานด้วยโครงการสถานศึกษาปลอดภัย ขยายผลไปยังกศนตำบลทั้งสี่แห่ง และให้มีความปลอดภัยได้มาตรฐาน การดำเนินงานองค์กรคุณธรรมของสกรอำเภอบ้านโคก สร้างความภาคภูมิใจให้กับผู้บริหาร คณะครู นักศึกษาและประชาชน ที่ได้นำคุณธรรมมาพัฒนา ขับเคลื่อนตามเจตนารมณ์ เกิดความผาสุกให้กับชุมชนและสถานศึกษา